ใครกำลังทรมานใจเพราะคิดถึงคุณขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 10เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน 10ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Lover พลังงานของคนราศีเมถุน 5ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุลมนะคะ เป็นคนน่ารักสดใส มีเสน่ห์ กำลังอยู่ในห้วงรัก ตกหลุมรัก ความรักดีมากๆนะคะ มาทั้ง2ถ้วย 10เหรียญ 10ถ้วย แล้วก็ The Lover นะคะ ความรักในตอนนี้เหมือนดีมากๆ แล้วก็หึงหวงหวงแหนความรัก คนรัก คนคนนี้มากๆนะคะ ดีจนไม่อยากจะสูญเสีย ดีจนไม่อยากจะแบ่งปันให้ใครเลยนั่นเอง คุณเป็นคนอ่อนโยน คุณเป็นคนจริงใจ เป็นคนที่รักครอบครัว มองหาคนรัก มองหารักแท้อยู่แล้ว แล้วก็ได้พบเจอคนที่ใช่ ตอนนี้หัวใจจึงเป็นสุขดี แล้วในขณะเดียวกันก็มีความกลัวนะคะ กลัวจะสูญเสีย แล้วก็มีความหึงหวงอย่างชัดเจนมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่ทรมานใจเพราะคิดถึงคุณเขาคือใครนะคะ ใครที่ทรมานใจเพราะคิดถึงคุณนะคะ Temperance พลังงานของคนราศีธนู เด็กถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ The Moon พลังงานของคนราศีมีน 6ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม ราศีกรกฎ ราศีมีนนะคะ ที่ขึ้นมา ระยะทางนะคะ ชัดเจนมากๆ ไกลห่าง ห่างไกล อยู่กันคนละที่ ต้องข้ามน้ำ ข้ามทะเล ข้ามจังหวัดนะคะ กว่าจะได้พบได้เจอกันนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์จะเป็น กลายเป็นต่างชาติต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เพราะมาทั้ง Temperance เราก็ The Chariot เนาะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความอดทน ไม่ใช่คนใจร้อน ไม่ใช่คนหัวร้อน เป็นคนใจเย็น ค่อยเป็นค่อยไป เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้นะคะ แต่ว่าในหัวใจของเขาในตอนนี้มีความกังวลนะคะ มีความไม่ชัดไม่เคลียร์ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เหมือนกับเขาทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ คิดถึง แต่มาหาไม่ได้นะคะ คิดถึงแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็เป็นกังวล แต่ก็ทำอะไรได้ไม่มากนอกจากพูดคุยติดต่อสื่อสารแล้วก็รอจังหวะ รอเวลา รอสถานการณ์เท่านั้นนะคะ ใครที่มีรักทางไกลอยู่ในตอนนี้ แล้วก็ความรักดีนะคะ ไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีอะไรปัญหาเดียวที่มีก็คือความห่างไกลแล้วก็มาหากันค่อนข้างยากนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงทรมานใจ เหตุผลที่เขาทรมานใจในการคิดถึงคุณนั้น เพราะเขาคิดอะไรอยู่นะคะ เหตุผลในการทรมานใจของเขาคืออะไร คิดถึง คิดถึงมากๆนะคะ คิดถึงแบบอยากอยู่ด้วยกันพลังงานของ The Devil เนาะ เป็นการคลั่งรัก รัก หลง หึง หวง อยากอยู่ใกล้ อยากตัวติดกัน แต่ทำไม่ได้ อยากครอบครอง จริงๆก็เป็นเจ้าของหัวใจอยู่แล้ว แต่ว่าตัวห่างทำให้ใจทุรนทุรายใจว้าวุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็มีความหึงหวงเกิดขึ้นด้วยนะคะ กลัวว่าจะมีใครมาชอบ กลัวว่ารักทางไกลจะแพ้ให้กับคนที่อยู่ใกล้นั่นเอง เพราะพลังงานของคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ คุณคือคนเดียวในหัวใจของเขานะคะ คนที่เขารักเป็นความสุขในหัวใจของเขานะคะ เป็น The Empress เนาะ เป็นอย่างอื่นไม่ได้ คนที่เขารักเป็นเจ้าของหัวใจ อยากตื่นมาแล้วพบเจอเป็นคนแรกเลยนั่นเองนะคะ กลัวเหลือเกินว่าคนที่อยู่ใกล้จะเข้ามาชอบ จะมาหลงเสน่ห์คุณด้วยนะคะ เหมือนกับคิดฟุ้งซ่าน กลัวคุณจะเปลี่ยนใจ กลัวคุณจะใจอ่อน กลัวรักทางไกลจะแพ้ให้กับคนใกล้ตัวใกล้ใจนั่นเอง รักมากๆนะคะ หนึ่งเดียวในหัวใจ สี่ไม้เนาะ คนที่เขารักนะคะ คนที่เขารอ คนที่เขาทำทุกสิ่งทุกอย่างวันนี้ เพื่ออนาคตของเขา เพื่ออนาคตของคุณนั่นเองนะคะ ยอมห่างไกลในวันนี้ เพื่อหวังผลถึงการได้อยู่ใกล้กันในอนาคต ได้อยู่ด้วยกันในอนาคตข้างหน้านั่นเองนะคะ ยอมห่างไกล ยอมทรมานในวันนี้ แต่ก็คิดถึงมากๆนะคะ แล้วก็หนึ่งเดียวในหัวใจ ความตั้งใจของเขา เป้าหมายในชีวิตของเขา ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำในวันนี้ เพื่ออนาคตของคุณแล้วก็เขานั่นเอง เขาคิดฟุ้งซ่านทรมานใจเกี่ยวกับคุณนะคะ คิดถึงคุณ โหยหาคุณ อยากอยู่ด้วยกัน อยากใช้เวลาอยู่ด้วยกัน เป็นพลังงานของคนที่คลั่งรัก หลงรัก หึงหวงหวงแหน แต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ก็เลยอาจจะมีความฟุ้งซ่านทุรนทุรายนั่นเองนะคะ แล้วก็เรื่องราวที่อยู่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ พ่อรักมากๆ พ่อหลงมากๆ ก็เลยทำให้เขาฟุ้งซ่านนั่นเองนะคะ กลัวสารพัด แต่ก็สามารถข่มใจตัวเองได้นะคะ ด้วยคำว่าเป้าหมายในอนาคต หรือว่าอาจจะเป็นคำสัญญาระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะคะ ตัวห่างไกลใจไม่ห่างกัน แล้วก็คิดถึงตลอดเวลา ก็เลยทำให้เขารู้สึกทรมานมากๆ ในความห่างไกลนี้นะคะ